ล่าสุดยังได้ผ่าพิสูจน์ GT200 และเซ็นเซอร์การ์ดผู้ก่อตั้งองค์กรอุณาโลม พลเอกปฐมพงษ์เกษรศุกร์
ครับ
สวัสดีค่ะ โอ้นึกว่าวันนี้จะได้เห็นแต่งชุดนายพลมาซะอีก
เกษียณแล้วก็ไม่ควรแต่ง ยกเว้นแต่ว่างานพิธีใหญ่ๆที่ต้องเป็นเกียรติกับเครื่องแบบจริงๆ
ค่ะ ถึงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคนเห็นท่านไปแถลงข่าวแต่อาจจะเป็นแถลงข่าวที่ไม่ใหญ่นักนะคะเมื่อสักครู่นี้เราคุยไปเรื่องของระเบิด
แล้วมันไม่ใหญ่เพราะอะไร
เพราะว่ามีบางอย่างที่ท่านยังไม่ได้ให้เราดูนะคะคือพลเอกปฐมพงษ์เนี่ยมี GT 200นะคะการ์ดมีครบเลยนะคะครบชุดมีกล่องอะไรมาหมดเลยคือคนเห็นท่านอีกสักรอบได้ไหมว่าการ์ดในนี้ท่านได้ฉีกดูแล้วมันไม่มีอะไร
ใช่เพราะว่าไอ้นี้มันเป็นสมบัติของผมนะเพราะว่าเพื่อนผมมันส่งมาให้คือ
ท่านไม่ได้ไปหยิบของกองทัพมานะ
เฮ้ยไม่มีหรอก
ค่ะ
เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันคือสมบัติที่ว่า เป็นนักธุรกิจ
ค่ะ
อยากจะค้าขาย GT 200เหมือนกันแต่ว่า
เพื่อนท่านน่ะเหรอ ค่ะ
ไม่มีโอกาสที่จะได้ เพราะเสนอราคาอีกอย่างหนึ่ง
ขายแพงกว่าเขาอีกเหรอฮะ
ขายถูกเขาขายถูกเขาแล้วไม่ได้แล้วมันก็บอกเอามึงก็ไปนั่นแต่คือมัน
นี่ แต่เดี๋ยวขายถูกกว่าเขาแล้วทำไมไม่ได้อ่ะ
ขายถูกกับเขาก็มันบอกว่า ตั้งราคาถูกกันไปก็เลยไม่เป็นที่พอใจว่าคุณภาพมันจะด้อย
นี่เรื่องจริงใช่ไหมคะ
เอาก็เรื่องจริงสิมาโกหกกันทำไมหรืออยากให้โกหก
เอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริง แล้วนี่ก็คือเนี่ยกล่องใส่ GT 200 เวลาไปขายเนี่ยก็จะเป็นเครื่องแบบนี้อยู่ในกล่องแบบนี้
นี่ก็กองนะ ก็ไปทั้งเงี้ยครบเซตนี่แหละครบเซตนี่แหละ
ค่ะแล้วก็นี่ ท่านเคยฉีกให้เราดูแล้วในข่าว
นี่ก็การ์ด การ์ดก็มีอะไรเนี่ย
นี่ฉีกเล่นอย่างนี้ได้เลยเหรอฮะบทจะฉีกเล่นก็ฉีกอย่างนี้เลย
ได้ก็เนี่ยก็ฉีกไปที่เนี่ยก็ได้
ฉีกสักรอบได้ไหมนี่
ก็
โอ้ท่านฉีกแบบไม่เสียดายเลยอะใบตั้ง 4-5 หมื่นนะ
จะไปเสียดายไงเพราะมันเอามาให้ผมมันบอกดีแล้วมันจะได้ช่วยกันรู้ว่าอะไรคือ มันก็ข้างในก็มีอะไรเนี่ยกระดาษแปะๆแผ่นๆอะไรต่างๆก็ไม่มี
เป็นเหมือนกระดาษกาวสองหน้าไหมคะพอมันฉีกออกมาท่านให้กล้องดูหน่อยให้กล้องดูหน่อยนี่
ใช่ใช่กระดาษกาวตรงหน้า กล้องไหนฮะ
ได้ทุกกล้องเลยค่ะจับท่านทุกกล้องเลย ท่านคืออย่างนี้ท่านเป็นอย่างนี้ทุกใบไหม
ก็ทุกใบ
ท่านฉีกไปกี่ใบแล้วคะ
เอาหนูจะเอาอะไรหนูอยากจะดูอะไรกันนะ
ในขอสารระเบิดหน่อย
ร้านระเบิด
นะคะ เดี๋ยวเลือกเลยนะคะคุณผู้ชม
อันนี้ฮิวแมนก็มี
ตรวจศพก็มี
ตัวศพนี่ความจริงนี่
อันนี้นี่ TNT เลยค่ะ
TNT โอเค นี่แกะเพื่อเป็น
ถ้ามันแกะง่ายขนาดมันไม่ใช่รอยแกะที่มีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
แหมเอาหนูแกะกันแล้ว
ฮะ
กันแกะกันนะ
แล้วจะ
เอาวันนี้ของผมอ่ะ
อ๋อค่ะอ๋อถ้างั้นได้เลยค่ะ
ให้แกะให้เป็นวิทยาทานกับ คุณสุทธิชัยกับกนกหน่อย
มีคุณสวิทย์อยู่ด้วยในรายการ
สุวิทย์ด้วย
ท่านงั้นแกะคุณผู้ชมคะจริงๆแงะไม่ยากเพราะมันเป็นรอยติดกันไว้อยู่แล้วสำหรับการ์ดสองแบบ อุ้ยท่านแค่นี้เลยเหรอ เปรียบเทียบกับ อันนี้
เห็นไหมว่ามันจะมีไอเนี่ยมันจะมีแตกต่างกันตรงเนี้ยแต่ว่ามันก็มีอะไรมันก็กระดาษ
เอ๊ะท่านมันเป็นแผงแม่เหล็กมันเป็นแผ่นข้อมูลชิปข้อมูลอะไรเขาหรือเปล่าคะ
จบมาจากโรงเรียนไหน
ทำไมอ่ะ
ฮะทำไมถึงถามอย่างนี้
ไม่เราพยายามมองเขาในแง่ดีเราอาจจะไม่รู้ไหมว่าไอ้พวกนี้มันเป็นแผ่นเขาหรือเปล่า
นี่เครื่องมือวิทยาศาสตร์ ก็เอา ถ้าต้องถามกันแบบนี้ก็ หรือ
ไม่น่าจะใช่มันเป็นกระดาษนะ
ใช่ก็
โอ้ท่านฉีกเล่นเลยอะแต่ว่าคุณผู้ชมยังไม่เคยเห็นข้างใน GT 200ตัวเครื่อง อยู่ข้างหน้าแล้ว
โอเค นี่นะฮะนี่ เป็นเครื่องมือเนี่ยนี่เสาอากาศเมื่อก่อนนี้ที่ว่า
มีเสาอากาศ 6ท่อนนะค่ะ
มันจะ ไปได้90องศาแต่หลังมันก็พัฒนาหน่อยโอเคบากนี่นิดนึงทำโมใหม่พลาสติกก็แกว่งได้ มากขึ้นหน่อยประมาณสัก200องศา
คือรุ่นก่อนหน้านี้มันไปได้ด้านเดียวอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ด้านเดียวด้านเดียว ที่ผมทำมาเนี่ยนะ หนึ่ง เพื่อไม่ให้ทหารของเราเนี่ย ถูกคนอื่นเขาเยาะเย้ยว่าอะไรกันวะเพราะไอ้คนที่มันรู้จริงๆอ่ะมันมีใช่ไหม
เดี๋ยว
ไอ้คนที่ขายอ่ะใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
ท่าน
หนูต้องทำเพลงมาเนี่ย
แบบทำไมคะ
ตื่นเต้นไง
คุณผู้ชมคะยังไม่มีใครเคยแงะ GT 200โอ้โหท่าน
เนี่ย มันมีข้างในอย่างเงี้ย
เขาเรียกมันไม่มีค่ะ
มันมีสิมันมีความว่างเปล่า
มัน นี่ท่านไม่ได้เอาอะไรของเขาออกไปก่อนใช่ไหม
ก็นี่เขาบอกมีวิญญาณมันมีเขาบอกวิญญาณมันออกไปแล้วไม่เหรอ
ไม่ ข้างในมีวิญญาณเหรอคะตอนแรก
ก็เขาบอกว่าอย่างนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันต้องมี คือเราต้องยอมรับนะว่า ถ้าเผื่อทหารไทยเรายังใช้อย่างนี้ต่อไปเนี่ย ไอ้บริษัทที่มันขายเนี่ย แล้วไอ้เพื่อนผมมันเอามาให้ด้วยความรู้สึกแค้นใจว่ามันขายไม่ได้นะ เพราะราคามันแตกต่างกันเนี่ย ก็จะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย นักเรียนแล้วจบรอเนี่ย จบวิทยาศาสตร์บัณฑิตนะ แล้วคุณไม่ได้ดูลูกน้องคุณเลยเหรอ เฮ้ย รัฐมนตรีกลาโหม เฮ้ยผบ.ฐานสูงสุดผบ.ทบ.คุณอยู่ไหนกันหมดวะ พวกนี้คือสิ่งที่จะต้อง ฟังคำสั่งผมละเพราะผมเป็นประชาชน ผมเสียภาษีให้คุณ นี่เหมือนกัน ไม่กล้ากันจริงเพิ่งมากล้ากันวันนี้มั้งเนี่ย
จริงๆอยากจะขอผ่าดูตั้งนานแล้วไม่มีใครยอมไงคะนายกยังบอกเลยว่าเอาสักเครื่องสองเครื่องแล้วกันมีท่านนี่แหละที่มาผ่ากับก่อนเขาก่อนเลยท่านไม่ได้ผ่าก่อนหน้านี้ใช่ไหมไม่ได้เอาอะไรของเขาออกไปนะ
ไม่กันอะไร นะ ก็หนูอยากให้ผมผ่าผมก็ผ่าให้ดูดิมาถาม
แงะกันตอนเช้านี้เลยนะคะแล้วก็จริงๆแล้วถ้าเปรียบเทียบเนี่ยจริงๆมีการใช้ การเอ็กซเรย์ดูในเครื่องอยู่แล้วค่ะคืออันนี้นะของจริงแต่เดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะมีการแกะแล้วเอาของเขาออกไว้ก่อนหรือเปล่าเคยมีการเอ็กซเรย์ดูนะคะข้างในก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน ท่านแล้ว
อะไรนะ
แต่ว่าทหารเนี่ยเขายังเชื่อที่จะใช้เครื่องนี้อยู่นะคะ
ไม่เป็นไรหรอกก็ผมต้องบอกว่า อะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันสร้างขวัญกำลังใจให้ไหมเหมือนอย่างพระเนี่ยใช่ไหม ตะกรุด คุณห้อยได้เป็นขวัญกำลังใจได้ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่า คุณต้องไม่ใช้ไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องหลัก อาจจะเป็นขวัญกำลังใจได้เหมือนอย่างมีปืนเนี่ยก็เป็นขวัญกำลังใจได้ แต่คุณก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยถือไปมันมีลูกนะเว้ย ถ้ามันถือไปไม่มีลูกมันก็ถือท่อนไม้อะ
แต่ปืนมีการใช้งานได้จริงไงคะแต่ว่ากรณี
แต่มันต้องมีลูกด้วยสิ
อ๋อค่ะแต่กรณี GT 200เนี่ยทางวิทยาศาสตร์ก็พิสูจน์แล้วแล้วนี่ท่านก็แงะให้เราดูเช้าข่าวข้นแล้วเนี่ย
ก็ดูแล้ว
แล้วถ้ายังมีการใช้กันอยู่นี่หมายความว่าไงคะ
ก็ ถ้าจะตายอะไรขึ้นมาเนี่ย ผู้บัญชาก็ต้องรับผิดชอบ ทหารตายสักคนหนึ่งเมื่อนายกบอกว่า พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์มาให้เห็นแล้วว่า มัน4 ต่อ 20นะ ผมยังบอกว่าผมยังเล่นกับไอ้น้องๆเลยบอกเอ้ย เอามาใครถั่วกันวะเอามึงเดินไปเนี่ย แล้วผมเอาเหรียญ บาทมาเนี่ยเอาก้อยเอาหัวยังได้50-50เลย ไอ้นี่มัน4 ใน 20เพราะฉะนั้น อะไรก็แล้วแต่เนี่ย พูดให้ฟังตั้งแต่ รองนายกฝ่ายความมั่นคง รัฐมนตรีกลาโหม ปลัดกระทรวงกลาโหม เป็นคนดีนะปลัดกระทรวงกลาโหมคนนี้น่ารักรุ่นน้องผมรุ่นผบ.ทหารสูงสุด รุ่น10ผบ.ทบ.รุ่น10ผบ.ทร.รุ่น10ผบ.ทอ.รุ่นน้อง รู้อยู่แล้ว ดูซะ ไม่ต้องมาโกรธกัน เพราะทุกวันนี้ พลเอกปฐมพงศ์ก็ ข้าราชการบำนาญ แล้วก็อยากจะบอกไปยังประชาชน ครอบครัวของทหารทั้งหลายด้วยว่า องค์กรอุณาโลมมีวัตถุประสงค์เพื่อรักษาเกียรติยศเกียรติภูมิเกียรติศักดิ์ของกองทัพ อะไรซึ่งท่านคิดว่าเป็นทหารพูดไม่ได้ วินัยมันครอบส่งมานี่แล้วเราจะพิจารณาเราจะมีคณะกรรมการพิจารณา
โอ้
ว่าเรื่องนี้
ค่ะ
ต้องจัดการเพราะว่าไม่งั้นแล้วเสียหายต่อชื่อเสียงของทัพ
ท่านแค่ท่านฉีกการ์ดคราวที่แล้วก็เป็นข่าวแล้ววันนี้เช้าข่าวข้นมาแงะ GT 200ดูแล้วมันเป็นแบบนี้เนี่ยท่านจะยังคุยกับรัฐมนตรีกลาโหมกับผบ.ทบ.ได้ไหมคะ
ก็ ผมไม่ใส่ใจหรอกเรื่องที่ว่าเขาอยากคุยกับผมหรือไม่ แต่ถ้าเผื่อว่า เขาคิดว่าเขารักชาติบ้านเมืองเฮ้ยแป๊ะพี่ไม่เคยรู้เลยเว้ยพี่ครับผมไม่เคยรู้เลย
อืม
เอ้ยมาดูได้ ใช่ไหม เราต้องคิดว่า นายก รัฐบาลก็เปลี่ยนไปรัฐมนตรีกลาโหมก็เปลี่ยนได้ ข้าราชการก็เกษียณได้ แต่ว่ากองทัพมันต้องอยู่ตลอด
คือจริงๆทหารในพื้นที่ก็รู้อยู่แล้วค่ะท่าน
รู้ แต่ว่าไอ้ในสิ่งที่ว่า ขณะนี้ ก็อยากจะ ให้รัฐบาล กับ กองทัพเนี่ย ให้เกิดความชัดเจนเลยว่า ถ้ามันใช้ไม่ได้และไม่มีประสิทธิภาพเนี่ยก็อย่าดันทุลัง
ค่ะ
หลักฐานวิทยาศาสตร์มันระบุไว้แล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าเผื่อมันบอกว่าเฮ้ยจะเป็นกำลังใจไอ้คนไหนอยากจะไปก็ไป
แต่ต้องพูดให้ชัดนะ
ต้องพูดให้ชัดแล้วก็ถามสิว่า
ค่ะ ค่ะ
อิรักเขาก็ไม่ใช้
ค่ะค่ะ
ทหารอเมริกันในอิรักไม่ใช้
ค่ะ
อังกฤษก็ไม่ใช้
ค่ะก็เป็นเรื่องที่ฉันก็ไม่คาดคิดมาก่อนว่าท่านจะยอมให้ผ่านะคะเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนท่านแค่ฉีกการ์ดให้ดูเท่านั้นแต่ว่าเน้นย้ำอีกครั้งว่านี่คือการ ผ่าครั้งแรกของ GT 200 ผ่านสื่อพูดง่ายๆแล้วข้างในไม่มีอะไรนะคะไม่ได้มีการผ่ามาก่อนหน้านี้นะคะนี่คือการผ่าเช้านี้ตอนเข้ารายการเลยข้างในก็เป็นแบบนี้ในขณะที่การ์ดเองคุณผู้ชมคงจะได้เห็นจากภาพข่าวบางส่วนแล้วข้างในเป็นแบบนี้ เราฉีกถึง2ใบนะคะสำหรับเช้าวันนี้